ท่านผู้นำคะช่วยสรุปการประชุมเศรษฐกิจเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
อ๋อ การประชุมเศรษฐกิจ เมื่อวาน ยังไม่ได้ถามท่านรัฐมนตรีคลังเหรอคะ ไปถามรัฐมนตรีคลังแล้วหรือยังคะ ไปถามรัฐมนตรีคลังก่อนนะคะ
ญัตติอภิปรายทีมงานร่างให้แล้วนะคะ ท่านอ่านหรือยังคะ
ยติอะไรนะ
ญัตติอภิปรายค่ะ
ยติอภิปราย อภิปรายใครเหรอคะ อภิอภิอภิปรายดิฉันเหรอคะ อภิปรายทำไม เป็นผู้นำให้ได้ซะก่อน อ่าน iPad อยู่ แต่ว่า iPad นี่ของใครอ่ะ ทำไมมัน ถลายแล้วมันไม่เห็นข้อมูลอะไรเลย ว่างเปล่าไปหมดเลย ดูสิ มีหน้าล่ะ เวลาฉันพูดอะไรขึ้นมามันถึงกลวงอ่ะ ข้อมูลใน iPad ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ใคร ใครเป็นคนเตรียม iPad อันนี้ให้พวกฉันเนี่ย ใคร คนไหนเป็นคนเตรียม iPad นี้ให้ฉัน ทำไมข้อมูลมันกลวงอย่างนี้ ดูสิ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ หมายถึงสมองท่านเหรอ ไม่ หมายถึงว่าใน iPad เนี่ยทำไมข้อมูลมันกลวง